ชุดแบตเตอรี่แบบพกพานะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธี่ยมอยู่ในกล่อง power box กันน้ำกันกระแทกนะครับ ที่เพื่อนเห็น สอง กล่องเนี่ยก็เป็นขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ ซึ่งรุ่นนี้ขายดีมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อย แอมป์ครับ ก้อนใหญ่ๆกันเลยทีเดียว ซึ่งแบตเตอรี่ พวกนี้นะครับ เหมาะกับสายแคมปิ้งนะครับ มีหูหิ้วให้ด้วยเนี่ย หิ้วแบบสะดวกสบายเลย เราจะแถมที่ชาร์จกับไฟบ้านไปให้ด้วย ที่เพื่อนเห็นนู่นอยู่ด้านบน แล้วก็คนที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับนำไปใช้ระบบโซลาร์เซลล์ชาร์จ แล้วก็นอนไร่นอนนาเนี่ยสบายเลย หรือแม้คนที่ขายของตลาดนัดไม่มีไฟฟ้าใช้ก็เอาแบตเตอรี่ชุดนี้ไปใช้ได้นะครับ จะแปลงเป็นไฟ สองร้อยสิบ โวลต์เราก็ต่อกับอินเวอร์เตอร์ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า ครับ